หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี ตอนนี้ของจะหมดแล้ว นะ ของใกล้จะเกลี้ยงแล้วนี่เปิ้ลสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ทำอะไรอยู่
อันนี้ตำมาม่าทะเล
ตำมาม่าทะเล ขอดูหน่อยขอดูหน่อย แบบนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท พิกัดร้านก็ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ นี่ใส่กล่องแบบน่ารักกระทัดรัดให้เลย เปิดกินในรถไปได้เลยนะ
จ้า อันนี้ได้แล้วค่ะ ร้อยสี่ค่ะ
ต่อด้วย
ตำป่าค่ะ
ตำป่า นี่เดี๋ยวมาดูเมนูตำป่า
ผลบอกว่าเผ็ดน้อยเอาเผ็ดกลางๆอ่ะ
เอาเผ็ดมากๆ เผ็ดมากๆ สบายปากลำบากตูด <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตำป่าตำป่าเท่าไหร่นะเจ๊
ตำป่าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทนี่นะใครยังไม่เคยมาลองร้านนี้แนะนำเลยนะตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ เอ่อรับรองแซ่บเวอร์สมชื่อแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูเมนูตำป่า ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ เดี๋ยวมาดูตำป่า เดี๋ยวลงครกลงครกลงครกนี่แจ้งแจ้งสว่างสว่าง พริกน้ำตาลถั่วฝักยาว ตามด้วยมะเขือเทศ โขลกให้เข้ากัน นั่นเน้นย้ำร้านนี้จะเป็นมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แท้ไหมเจ๊
แพ้ค่ะ
<laughs> แท้เนาะ นี่ตามด้วยปูดำ น้ำปลาเจ็ดสิบบาทเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรมั่ง ทำด้วยหน่อไม้ต้มสุก ผักกาดดอง นี่ตัวชูโรง นี่เพิ่มไปอีก มีอะไรอีกไหม หอย หอยหมด <laughs> น้ำเปล่าหอยหมดวันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่โหสีน้ำปลาร้าเข้มๆจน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  นะขาดไม่ได้เลยคือ
มะนาว
มะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ดูบีบนี่หุยน้ำไม่ไหล อืม นี่ แถมเปลือกด้วย เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยั่ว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 ให้เข้ากันนี่ ต่อด้วยเส้นมะละกอ หมดยัง
ยัง
ยังอีก ข้าวปุ้น
ค่ะยำรวมจ้ะ
แล้วอะไรอีก
ยังแบบนี้
หกแก้วหนึ่งแล้ว อืม
เห็นเห็นแล้วก็แบบว่าน้ำลายไหลแป๊ดแป๊ดแก้ม
นี่ ไปเก็บตังค์ลูกไป ไปพี่สแกนหน่อยไป ได้ละเขาสแกนให้เป็นละ อืมปลากรอบอยู่ไหน
ยังนะคะยังไม่ครบแป๊บนึงนะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ของผมไม่ต้องใส่ปลากรอบนะ
อืมน่ากินมากทุกคนอืมสีสันสีสัน นี่
พี่เปิ้ลฝนไม่เอาปลากรอบ
ประกอบไม่เอา เขาใส่ถั่ว
ยังมีขนมจีนอีกไหม
อืมอืม
จานมันเล็กไปเปล่าพี่
เจ็ดสิบบาทจานเล็กไปไหม
จานมันเล็กไปอ่ะ
กุ้งแห้งเอ้ยน่ากินมากนี่ไปแล้ว
เอาใส่ถาดไหม โอ้โหน่ากินมากอ่ะ
โอ้นี่
กินก่อนฝนทำแบบลงแดง เราใช้คำว่าลงแดงเลยเหรอ เดี๋ยวเลย เดี๋ยวตำอย่างที่เปิ้ลเคยตำให้
หน้าร้านยำรวม มีบินที่โต๊ะเลยนะ ต่อด้วยยำรวมมิตร นี่ให้เครื่องแบบจุกๆแบบนี้เลย ยำรวมมิตรเจ็ดสิบบาท นี่แถมช้อนแถมส้อมให้ด้วย เกิดลูกค้าอยากกลางทางสามารถเปิดรับประทานได้เลย ขอด้วยนะเจ๊
ทำข้าวโพดไข่เค็ม
ลืมพี่โต๊ะหรือเปล่าพี่โต๊ะมองไปมองมาแล้วนะ
ไม่ลืมค่ะไม่ลืม
เป็นตำข้าวโพดไข่เค็ม ถ้าตำข้าวโพดไม่ตำถั่วไหมเหรอถั่วลิสง ตำป่ะ
โรยค่ะ
โรยเหรอ
ไม่ใช่ตำไทยค่ะ
อ๋อ
ถ้าตำไทยถึงจะตำถั่วค่ะ
เรียบร้อยแบบนี้เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบค่ะหกสิบค่ะ
หกสิบบาท
ขายหลายวันแล้วนะเปิ้ล
เอาอะไรดีครับ นี่นี่เลย
หกสิบค่ะ
ต่อได้เลยเจ๊
ยำหอยนางรมค่ะ
เดี๋ยวมาดูยำหอยนางรม นี่ ยำหอยนางรม จากร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี ยำแซ่บท้าให้มาลอง นี่โอ้โหหอยนางรมตัวใหญ่มาก ต้องครับ นี่หอยนางรมเดี๋ยว
เริ่มเริ่มมีข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวใส่จานให้พี่เขาห่อหนึ่งด้วย
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ นี่ไปแล้วยำหอยนางรมไปแล้ว โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับนะ มาเปิ้ลยำแซ่บเวอร์มะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยโอเค จะเปิ้ลยำต่อก็ยำไปแต่เราไปแล้วโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย